รักกันเหมือนพี่ดีกันเหมือนน้องปรองดองกันเหมือนญาติ ถ้าคนเราขาดสามัคคีธรรม ก็จะทำให้ชีวิตมีแต่ความหม่นหมอง เพราะฉะนั้นพี่น้องเราจึงต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกัน ขอเจริญพรบรรดา พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่ติดตามรับชม รายการในขณะนี้วันนี้อาตมาพระครูธรรมาภิสมัยด็อกเตอร์ได้นำข่าวโครงการดีๆของทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมาฝากกับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่าน และพระคุณเจ้าผู้ที่สนใจในโครงการพัฒนาพระนักเผยแผ่เขตลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งโครงการนี้ทางมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย นำโดยท่านอธิการบดีพระราชบัณฑิต และท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตอีสานพระครูสุธีจริยวัฒน์ด็อกเตอร์รองอธิการบดีพร้อมคณาจารย์ทุกคนทุกท่าน ได้ร่วมกันจัดโครงการนี้ขึ้นมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 โครงการพัฒนาศักยภาพพระนักเผยแผ่เขตลุ่มแม่น้ำโขงนี้ มีทั้งหมดอยู่ 6 ประเทศ ที่เราได้นิมนต์ท่านมาร่วมประชุมระหว่างวันที่ 26 27 28 สิงหาคม 2559 นี้ ก็มีประเทศจีนประเทศเวียดนาม ประเทศพม่าประเทศลาว แล้วก็ประเทศ กัมพูชาและประเทศไทย ทั้ง 6 ประเทศนี้ เราได้นิมนต์พระผู้เป็น แกนนำในเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาระดับท่านรองอธิการบดี ระดับรองสมเด็จของประเทศต่างๆในปีนี้รองสมเด็จจากประเทศ กัมพูชา รองอธิการบดีจาก ประเทศ ลาว และหลายประเทศ ประมาณ 6 ประเทศที่จะได้มาร่วมกันที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งมีโครงการจัดขึ้นวันเปิดงานก็คือวันที่ 26 โดยมีท่านพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมนิโรกเจ้าคณะภาค 9 เป็นประธาน และพระเดชพระคุณพระราชบัณฑิตอธิการบดีได้มาร่วมโครงการ รวมถึงผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ดังนั้นเนี่ยจึงอยากจะขอเชิญชวนคณะพุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมโครงการนี้เพื่อเราได้เห็นถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ เราเน้นในเรื่องของการเผยแผ่ ในเรื่องของการส่งเสริม ในเรื่องของการรักษาพระพุทธศาสนาไว้ญาติโยมบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยิน พระคุณเจ้าประเทศต่างๆว่ามีวิธีการเผยแผ่ยังไงบ้างแต่ครั้งนี้ท่านจะได้เห็นท่านจะได้ยินและท่านจะได้สัมผัสกับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศต่างๆ อยากจะให้ท่านมารับชมมารับฟังเพราะในวันที่ 26 ตอนบ่ายนั้นจะมีการนำเสนอของพระ จากต่างประเทศทั้ง 6 ประเทศ ว่าวิธีการเผยแผ่นั้นเป็นยังไง พุทธศาสนิกชนของเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของศาสนาเป็นยังไงบ้าง และเราจะเผยแผ่ศาสนาไปทาง ตะวันออกตะวันตก เราจะมีวิธีการยังไง แต่ละประเทศนั้นจะได้มาพูดมาคุยกันให้กับเราได้ยินได้ทราบ และวันที่ 27 ตอนเช้า ดร.อนิลมาน สักยะ ซึ่งเป็นพระที่มีความรู้ ท่านเป็นคนประเทศเนปาล แต่ว่ามาอยู่ที่ประเทศไทยสนองงานสมเด็จพระสังฆราช วัดบวรนิเวศวิหาร จนท่านพูดไทยได้ชัด แล้วก็เป็นพระนักเผยแผ่ จากเนปาลมาอยู่ประเทศไทย และจะได้นำเสนองานเกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่ในยุคศตวรรษที่ 21 ดังนั้น รายการนี้ทุกคนไม่ควรพลาด วันที่ 27 ในตอนบ่าย พระคุณเจ้าจาก 6 ประเทศจะได้ออกภาคปฏิบัติไปสู่ เขื่อนอุบลรัตน์วัดพระบาทภูพานคำ ไป สู่ภาคปฏิบัติในเรื่องของการเผยแผ่ในด้านของสมาธิด้านของกรรมฐาน นี่เป็นเรื่องที่สำคัญทุกวันนี้ตะวันตกสนใจมาก ทางฝรั่งสนใจมาก และมีพระที่เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวโครงการนี้คือท่าน พระครูวินัยทรชวพิษสุธีโรหรือว่าสุธีโรภิกขุ ซึ่งท่านได้ไปเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ประเทศอังกฤษ ที่ประเทศนิวซีแลนด์ ท่านเป็นผู้ที่ดูแลโครงการตลอดทั้งโครงการ ดังนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนบรรดา พุทธศาสนิกชนทุกท่านมาร่วมกิจกรรมวันที่ 26 27 ซึ่งตอนบ่ายจะไปที่พระบาทภูพานคำแล้วตอนเช้าจะออกรับบิณฑบาตที่ อำเภออุบลรัตน์ญาติโยมที่อยู่อุบลรัตน์ก็เตรียมตัวใส่บาตรพระคุณเจ้าที่มาจากทั้ง 6 ประเทศ และจะฉันข้าวที่วัดพระบาทภูพานคำ นี่คือโครงการที่อาตมาอยากจะให้บรรดาคณะญาติโยมมาร่วมกิจกรรมมาฟรี แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียน แต่เราสามารถที่จะร่วมฟังได้อย่างมีความสุข เกี่ยวกับเรื่องของการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาระดับชาติ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้ยิน ซึ่งจะนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด แล้วก็ มีคนสรุปให้รับฟังรับทราบว่าแต่ละประเทศพูดยังไง จึงขอเชิญชวนทุกท่านอย่าพลาดรายการนี้ และรายการนี้เป็นรายการที่มีประโยชน์กับพระคุณเจ้า กับญาติโยมผู้ที่นับถือพุทธศาสนา ผู้ที่สนใจในพระพุทธศาสนา จึงขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันวันที่ 26 27 28 ที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเดือนนี้สิงหาคม 2559 อย่าลืม และทุกคนจะมีความสุขกับการฟังธรรมะ และได้นมัสการพระจากทั้ง 6 ประเทศขอเจริญพร